สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ให้
จาก missladyboy.com ค่ะ
จาก
จาก missladyboy.com
ค่ะพวกพี่สองคนนะคะก็ให้กำลังใจนะคะขอให้น้องสู้ๆนะไม่ว่าน้องจะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะคะขอให้น้องเป็นคนดีเท่านั้นก็พอแล้วค่ะเป็นคนดีแล้วก็มีคนรักนะคะเยอะๆเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ดี แจ๊ ไม่ได้พูดสักที
อะไรอะไรที่ไม่ได้ฉออะไรที่ไม่ผ่าพาไปเลยลูกอยากทำอะไรทำไปเลย
นะ แต่เท่าที่พี่ <laughs> แต่เท่าพี่รู้อะนะ
อ่ะ
สาวๆนะอย่าแย่งความสวยของพี่สองคนนะ
อ๋อ อะไรอย่างเงี้ยนิดๆหน่อยๆก็ได้ทำหน้าเหมือนพี่จิ๊กก็ได้นะคะเราไม่ถือทำหน้าเหมือนพี่แตนก็ได้เราไม่ว่าอะไรกันขอให้ออก่มาสวยออกมาดีก็พอแล้วสู้ๆนะคะใครที่อยากจะเข้ามาเว็บนี้
ค่ะ คะ ค่ะสู้ๆ ค่ะเว็บนี้
นำมาดูได้เลยนะคะมา
ต้องสู้
ต้องให้น้องเป็นกำลังใจให้น้องนะคะ
ต้องสู้ ถึงจะชนะ
เป็นไงคะเป็นไงคะ
อยู่ดีๆน้องต้องสู้นะ
สู้ๆนะคะน้อง
ขอบคุณค่ะฝากถึงพี่กบหน่อยไหมคะ
น้องเกิดมาแล้วนะ น้องเกิดมาแล้วต้องแปลงร่างพี่กบ
กบ
คิดถึง
ไปกบคิดถึงไม่รู้กบไหนไม่รู้กบคิดถึงด้วย
พี่กบไหนคะพี่จิ๊ก
พี่กบใหม่
อ่า
พี่กบใหม่
คิดถึงนะจ๊ะ
ไม่ใช่กบดานนะไม่ใช่
ไม่ใช่อุทัยเทวีไม่ใช่
กี้ขายกบนะ แหม
พี่กบอบคิดถึงสุดๆเลยมีโอกาสนมาทำผมกันใหม่นะสุรังเฮโย
จ้า มีอะไรก็ มีอะไรก็มา
ขอบคุณ